ประกาศสำนักนายกไว้อาลัย พระพันปีหลวง การงดลดรื่นเริงในกิจกรรมบันเทิง 30 วัน เป็นเหตุผลที่ทำให้สำนักนายกประกาศไว้อาลัย พระพันปีหลวง ในเวลานี้ เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2568 สำนักนายกได้ประกาศไว้อาลัย พระพันปีหลวง ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพและทุกข์ใจต่อการเสียสละของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการประกาศนี้ สำนักนายกได้เสนอข้อเสนอขอความร่วมมือ ให้สถานบันเทิง และสถานบริการงด หรือลดกิจกรรมเพื่อความบันเทิงในระยะเวลา 30 วัน เพื่อให้การจัดพระราชพิธีพระศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เป็นไปอย่างสมพระเกียรติตามโบราณคติยราชประณี แต่เหตุผลที่สำนักนายกประกาศไว้อาลัยนี้ ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อแสดงความเคารพและทุกข์ใจเท่านั้นแต่ยังมีเหตุผลอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดพระราชพิธีพระศพด้วย แล้วเหตุผลอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการประกาศไว้อาลัยนี้คืออะไร การลดธงครึ่งเสา สำนักนายกได้ประกาศให้สถานที่ราชการ รัฐวิสาหกิจ หน่วยงานของรัฐ และสถานศึกษาทุกแห่งลดธงครึ่งเสาเป็นเวลา 30 วัน เพื่อแสดงความเคารพและทุกข์ใจต่อการเสียสละของพระราชชนนีพันปีหลวง การไว้ทุกข์ของข้าราชการ การประกาศไว้อาลัยนี้ยังมีข้อกำหนด ให้ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ และเจ้าหน้าที่ของรัฐไว้ทุกข์มีกำหนด 1 ปีตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป การจัดพระราชพิธีพระศพ สำนักนายกได้มอบหมาย ให้สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีรับไปดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดงานพระราชพิธีพระศพ โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานและมีการแต่งตั้งคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ เช่น ฝ่ายอำนวยการจัดงานพระราชพิธี ฝ่ายจัดการพระราชพิธี ฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตร ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายรักษาความปลอดภัย และแจ้งส่วนราชการให้จัดข้าราชการไปร่วมเฝ้า ในพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมเป็นเวลา 100 วัน การจัดกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศล มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทย และกรุงเทพมหานคร จัดกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศล เพื่อให้ประชาชนร่วมในการถวายสักการะแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ การเผยแพร่พระราชกรณียกิจ มอบหมายให้กรมประชาสัมพันธ์ รับไปดำเนินการเผยแพร่พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อย่างต่อเนื่อง และประสานความร่วมมือกับกระทรวงการต่างประเทศในการจัดทำคำแปลภาษาอังกฤษด้วย แต่นี่เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้น มีข้อมูลอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการประกาศไว้อาลัยนี้อีกมากมาย เช่น การเปิดให้ประชาชนเข้าถวายน้ำสรงพระศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ในวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม 2568 เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 12 นาฬิกา ณ ศาลาสหไทยสมาคม พระบรมมหาราชวัง และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการจัดพระราชพิธีพระศพที่เต็มไปด้วยกิจกรรม และพระราชพิธีที่สำคัญแต่เหตุผล ที่สำนักนายกประกาศไว้อาลัยนี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง และมีผลกระทบต่อสังคม และประเทศในหลายด้าน แล้วคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการประกาศไว้อาลัยนี้ คุณเห็นว่ามันเป็นการแสดงความเคารพและทุกข์ใจต่อพระราชชนนีพันปีหลวงหรือไม่ คุณคิดว่ามันมีผลกระทบต่อสังคม และประเทศอย่างไร เพียงแค่เห็นชัดว่าการประกาศไว้อาลัยนี้มีความสำคัญ และมีผลกระทบต่อสังคม และประเทศในหลายด้าน และมันเป็นการแสดงความเคารพและทุกข์ใจต่อพระราชชนนีพันปีหลวง ที่เป็นพระราชชนนีที่ได้รับความนิยม และเคารพจากประชาชนอย่างมาก เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย พระราชชนนีพันปีหลวง จะได้รับการเคารพและถวายน้ำสงฆ์จากประชาชนเป็นอย่างสมบูรณ์